Quiet for too long. I found peace in your vibes. I've been quiet for too long. I've been quiet for too long. I found peace in
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับ Mister Man Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมาพันสายไฟกันนะครับผม เจ้า สายไฟของมินินะครับพอดีเปลือกมันกรอบหมดแล้วนะ ก็มีทดสอบพันไปสองชิ้นเนาะ ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผม ก็เอาเป็นว่าเราเปลี่ยนสายไฟเพื่อความสวยงามแล้วกันเนาะให้มันเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะเพราะว่า ของเดิมเนี่ย มันแบบมันหลุดหมดแล้วอะแล้วก็ บางอันก็แบบมีรูด้วยเนาะเออก็เลยแบบ เราเปลี่ยนแล้วนะผมเราก็จะใช้เป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของอะไรเนี่ยสกอต สกอตเทค นะครับ ซูเปอร์ สามสิบสาม plus นะครับผมตัวนี้จะทนอุณหภูมิได้เอ่อหนึ่งร้อยห้าองศานะครับผมอ่า จากที่สัมผัสการพันนะครับผมเนื้อบางมากนะเนื้อบางมากเลยนะแล้วก็นุ่มนะครับนุ่มเนาะเออแบบพันง่ายนะครับผมเออพันง่ายอ่ะแบบมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนตัวเทปสายไฟธรรมดาเนาะแบบของ สาม เอ็ม ทั่วไปธรรมดาอะไรเงี้ยอันนี้จริงๆก็ เป็น สาม เอ็ม อ่าเป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นซูเปอร์ สามสิบสาม พัทนะครับอ่าตัวนี้จะทนได้ถึงหนึ่งร้อยห้าองศานะครับผมอ่ะก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมโรงไฟฟ้าอ่าร้านที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับ ไฟฟ้าอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ในเน็ตเนาะอ่ะก็อันนี้ไปซื้อได้เลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันนะครับผม มารีวิวนะครับว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งนะครับผมเออแบบ นุ่ม แล้วก็พันง่ายนะเออแบบ เทียบจาก สาม เอ็ม ตัวธรรมดาที่เราใช้ในบ้านเนาะ ใช้ตัวนี้พันง่ายกว่านะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปพันกันดีกว่านะครับผมโอเคครับ โอเคครับก็เราก็พันกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวตรงปลายนี้เดี๋ยวผมเก็บนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้แก้เนาะโอเคยังไม่ได้แก้นะครับผม เราก็พันตรงนี้มาก่อนนะครับปั๊บครับตรงนี้นะครับเข้านี่นะครับ อันนี้สองอันนี้ก็พวกเอ่อ จะมีเป็นแรงดันอันนี้ อันนี้เข้าเอ่อ กระปุก อันนี้เป็นข้างล่างนะครับ ตัวนี้เอ๊ะตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี้ เรียบร้อยนะครับผมโอเคเรียบร้อยดีนะ โอเคเดี๋ยวเก็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะไล่แกะอันนี้นะครับ แล้วมาแกะอันนี้พันผ้าใหม่เนาะโอเค ผ้าก็มาเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพันใหม่นะครับโอเค ก็ไม่มีอะไร นะก็ เอ บี เอส ก็เดี๋ยวพันใหม่นะครับสายพันใหม่ เดี๋ยวพันมาถึงคอนิดนึงเลยเลยนะโอเคผ้าหมดเปื่อยหมดแล้วมันหลุมแล้วเนี่ย ผ้าหลุมแล้วแล้วก็สั่งผ้ามาเรียบร้อยนะครับผมอ่าผ้าก็เป็นของ มาจากตรงรุ่นเลยนะครับ มาของมันเลยนะ เป็นผ้าของมันเลย เบิกมาเลยนะครับ เบิกมาเลย เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ประเทศไทยไม่ซื้อนะฮะ ต้องไปสั่งจากนอกมานะครับ ประเทศไทยถูกกว่านะฮะ ซื้อได้ม้วนละกี่บาทมาก็ไม่รู้นะ นี่นะครับ รหัสก็ตามนี้เลยนะ มันก็ จริงๆมันก็คือยี่ห้อนี้แหละ <laughs> เนี่ย ฟีซ่าอะไรเนี่ยเออนี่แหละมันก็คือ มันก็ search ได้ตามทั่วไปเนาะแต่มันก็เอามาขาย นะครับเออจริงๆก็ไปซื้อกันได้ตามเนี้ยนะเนี่ย ซื้อกันในเน็ตซื้อได้เลยเนาะ แต่พอดีผมเบิกมาแล้วไงเราไม่รู้ไงเออ เราก็ตอนนี้เราก็เป็นประสบการณ์แล้วครั้งหน้าเราก็รู้แล้วอ๋อไปซื้อยี่ห้อนี้มานะครับอ่ะมันก็คือตัวเดียวกันนะ โอเคนะครับอืมนั่นแหละ ประมาณเนาะอันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยววัน เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมาไล่เก็บพวกนี้นะครับอ่าไล่เก็บพวกนี้นะเก็บพวกนี้ใหม่ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะปลั๊กนี้ก็คงต้องเอาออกแหละเพราะว่ามันก็ อาจจะไม่เอาออกนะดูดิมันก็ไม่อยากเอาออก นะเนี่ยไอตัวเนี้ย รหัสสายไฟเนี่ย นะรหัสสายไฟเนี่ยนะแต่มันก็คงไม่มีแล้วล่ะนะครับคงไม่มีแล้วล่ะ ถ้าอยากได้สายไฟก็คือต้องต้องไปซื้อหัวตัดมาแล้วก็ย้ายทั้งคันเลยนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับอ่ะก็ เราก็ใช้กันไปก่อนนะฮะโอเคซ่อมใช้กันไปก่อนนะครับก็ เรามีไวริ่งไว้อะไรก็จริงๆเราก็เดินใหม่ก็ได้นะอะไรเงี้ยนะครับโอเค อาจจะเป็น stand-alone ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับอ่า จุกๆไปเลยนะฮะไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ <laughs> มีกล่องแค่คุมแอร์อย่างเดียวนะแต่ดูแล้วน่าจะเสียเวลานะทำยากเปลืองเงินด้วยนะครับ ทำรถขับเล่นนะ restore นะโอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสายไฟในขาดเราก็ซ่อมไปแล้วกัน โอเคนะครับวันนี้ก็ได้ด้านนี้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อด้านนี้แต่ว่าจะลงในคลิปเดียวกันนี่แหละครับผมโอเคครับ โอเคครับผมก็พันสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ข้างนี้นะครับข้างนี้พันเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้ง พันเอ่อ ผ้าเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นอะไรเดียเขาเรียกว่าอะไรเป็น ผ้าเทปแล้วกันเนาะผ้าเทปเป็นผ้านะของเรายุโรปนะอันนี้พันเรียบร้อยนี่นี่นี่เหลือรัด cable tie เนาะ โอเคนะครับข้างนี้ก็พันเรียบร้อยนี่ก็เสริมไปนิดนึงนะครับผมอ่าเติมนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เก็บเรียบร้อยนะครับผมก็มือใหม่นะครับไม่ไม่ได้พันอะไรเก่งมากนะครับก็เพิ่งพันคันนี้เป็นคันแรกด้วยนะครับก็ แยกวายแยกอะไรก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับผมโอเคนี่เสร็จแล้วนะครับ เหลือข้างนี้นะครับผมเดี๋ยวข้างนี้ไปเก็บเอ่อ เดี๋ยวกระโดดข้ามมาเก็บอันนี้อีกสักนิดนึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเก็บตรงนี้อีกสักนิดนึงครับเนี่ยนี่นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวมันทีหลังได้ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในกระดูกไอ้หุ้มเนาะปลอกหุ้มเนาะครับเดี๋ยวเก็บไล่เก็บตรงนี้สักนิดนึงนะครับอ่าแต่ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่อีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จสับนิดนึงอ๋ออาจจะเก็บไปเลยเพราะว่ามันจะเก็บง่ายกว่านะครับอ่ามันจะเก็บง่ายกว่าเพราะว่ารถเราถอดอยู่เนาะอันเนี้ยก็อาจจะแกะปลั๊กนะแกะปลั๊กมาครับแล้วก็เก็บทีเดียวเลยนะครับอ่ามันจะง่ายดีนะครับอ่ะโอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เข้าปลั๊กเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเอฟเฟกต์อะไรไหมนะครับเพราะว่า บางทีเราอาจจะมือแรงมืออะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้สายไฟเรา มีการหักในได้เนาะอะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาไล่ตอนเวลาเราใส่เครื่องแล้วก็สตาร์ทรถนะครับอ่ะดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมไม่ได้รุนแรงอะไรมันมากนะแค่ปอกมันแบบมันมันละลายหมดแล้วนะครับสายไฟก็เกราะไอตัว เทปพันสายไฟก็แบบ เนี่ยกรอบหมดแล้วอะนะครับบางอันก็เหนียวนะครับก็เลยเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับเออเปลี่ยนดีกว่าไหนก็ทำแล้วเนาะ ไหนก็ทำแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอ ยางอันนี้ยังไม่มานะครับผมอ่ะยางไม่มาก็เลยใส่ไม่ได้นะครับผมอ่ะ ใส่ไม่ได้เสร็จทีนี้เครื่องก็ยังไม่เสร็จนะครับเครื่องยังไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวรอ พอดีว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดเปิดเช็คดูว่าเออ เจ้าตอนนี้แคมเนี่ยมันบิดปิดสนิทไหมนะครับเพราะว่าตอนเวลาหมุนเนี่ย มันมีจังหวะหนึ่ง มันแบบแก๊ก เนี่ย มันมีจังหวะหนึ่งมันแก๊ก เนี่ย ผมก็เลย ไม่มั่นใจเนาะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแกะเช็คดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจนะครับ นี่ก็ อ๋อผมก็ไม่ได้ปิดอันนี้ไว้ นี่เดี๋ยวรอเปลี่ยนนะครับโอเคยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยอุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สียังไม่ได้ทำด้วยนะ ตัว สีตรง ข้างหน้าก็เก็บแล้วเหลืออันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะ แล้วก็ ข้างหลังยังไม่ได้เก็บนะครับข้างหลังไม่ได้เก็บเนี่ยมันต้องยกลงแล้วก็ทำความสะอาดเนาะโอเค ก็นี้เดี๋ยวทำสะอาดอะไรเราเปิดฝาครอบวาล์วดูนะครับว่า แคมมันปิดสุดไหมนะครับโอเค ประมาณคร่าวๆแล้วเราก็อ่างเนาะเปลี่ยนกินอ่างครับก็ อะไหล่ก็เริ่มทยอยมานะครับผมอ่ะเริ่มทยอยมาแล้วนะครับก็เดี๋ยว เอาทีละอย่างเนาะทีละอย่างนะครับก็จะงงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนนั้นเปลี่ยนนั้นนะครับเริ่มมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปถอด ท่อ ท่ออากาศครับอ่ะท่ออากาศกับท่อน้ำมันนะครับเปลี่ยนของใหม่นะครับ โดยประมาณเนาะโอเคครับก็เป็น อี พี นี้ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มไล่ประกอบทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ